โครงการเราชนะสร้างรายได้ให้วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านกองนาง แปรรูปปลา ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านกองนาง แปรรูปปลา หมู่ 11 ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เป็นวิสาหกิจชุมชนอีกกลุ่มที่มีศักยภาพ มีความเข้มแข็ง และช่วงนี้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับสมาชิก หลังเข้าร่วมโครงการเราชนะ โดยนำผลผลิตทางการเกษตรในชุมชนมาแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่า โดยเฉพาะการเลี้ยงปลา ซึ่งในตำบลกองนาง เกษตรกรส่วนใหญ่มีอาชีพเพาะเลี้ยงปลาที่ขึ้นชื่อที่สุดของจังหวัดหนองคาย และนำปลานิลที่เป็นต้นทุนในท้องถิ่นมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ OTOP ของตำบล ไม่ว่าจะเป็นปลานิลแดดเดียว ไส้กรอกปลานิล กุนเชียงปลานิล แหนมปลานิล และน้ำพริกปลานิล จนได้รับความสนใจของผู้บริโภคจำนวนมาก นางถนอม สมศรี กำนันตำบลกองนาง ซึ่งเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนกล่าวว่า เนื่องจากในพื้นที่มีเกษตรกรยึดอาชีพเลี้ยงปลาเป็นส่วนใหญ่ จึงมีแนวคิดที่จะแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าทางสินค้าของสตรีของเราที่ว่างงาน จึงได้รวมกลุ่มกันตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นมา เพื่อนำปลาที่เป็นต้นทุนในพื้นที่มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาในชุมชน ก็จะมีปลานิลแดดเดียว ไส้กรอกปลา กุนเชียงปลา แหนมปลา และน้ำพริกปลานิล โดยราคาปลานิลแดดเดียวอยู่ที่แพ็คละ 140 บาท ไส้กรอกปลาแพ็คละ 100 บาท กุนเชียงปลาแพ็คละ 100 ถึง 150 บาท แหนมปลาแพ็คละ 100 บาท และน้ำพริกปลานิลกระปุกละ 25 ถึง 50 บาท ซึ่งช่วงนี้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มได้รับความต้องการของผู้บริโภคจำนวนมาก หลังจากกลุ่มได้เข้าร่วมโครงการของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ และโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีประชาชนเข้ามาใช้สิทธิ์กัน จนทำให้สินค้าของกลุ่มแทบผลิตไม่ทัน ปกติแล้วกลุ่มแม่บ้านจะร่วมกันทำผลิตภัณฑ์สัปดาห์ละครั้งสองครั้ง แต่พอมีโครงการเราชนะเข้ามา จึงต้องรวมกลุ่มกันทำผลิตภัณฑ์ทุกวัน และรับออเดอร์ตลอด โดยปลานิลแดดเดียวจะผลิตได้ 40 กิโลกรัมต่อวัน แหนมปลานิลผลิตได้ 700 ห่อต่อวัน ไส้กรอกปลานิลจะผลิตได้ 20 กิโลกรัมต่อวัน และกุนเชียงปลานิลจะผลิตได้ 15 กิโลกรัมต่อวัน ส่วนน้ำพริกปลานิลต้องมีออเดอร์สั่งเข้ามาถึงจะทำ เพราะมีวิธีการทำหลายขั้นตอน ต้องใช้เวลาในการทำน้ำพริก ทำให้สมาชิกของกลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้น 2-3 เท่าตัว ถ้าเป็นไปได้ อยากให้รัฐบาลมีโครงการดีๆ แบบนี้อีก เพราะสามารถกระจายรายได้สู่ชุมชนอย่างแท้จริง อีกอย่างยังสามารถช่วยเหลือเกษตรกรในชุมชนได้มีงานทำและไม่ว่างงานอีกด้วย